รู้ไหมคะ พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นเงินเดือนเท่าไหร่ จากข้อมูลในพันทิปนะคะ ก็มีพนักงานเซเว่นเข้ามาตอบคำถามมากมายค่ะ บางก็บอกว่าอยู่ที่อายุงานที่ทำค่ะ ผู้จัดการที่ทำงานมา 8 ปีนะคะ เงินเดือนอยู่ที่ 25,000 ถึง 27,000 ผู้ช่วยผู้จัดการที่ทำงานมา 6 ปีค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 20,000 ถึง 23,000 ส่วนตัวเขาเองที่เคยทำนะคะ ก็เป็นพนักงานอยู่ที่ 9,300 ถึง 11,000 ค่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะเขาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ บอกว่าเงินเดือนของเขาเนี่ย 18,000 บาทค่ะ มีค่า OT 1,000 บาท แล้วก็เบี้ยขยัน 400 บาท หักประกันสังคมไป 750 บาท สรุปแล้วเหลือ 18,650 บาทค่ะ เขาก็ยังให้ความคิดเห็นอีกนะคะ ว่ามีพี่คนหนึ่งอยู่ที่กรมป่าไม้ต้องใช้ระยะเวลาถึง 30 ปีกว่าจะได้เงินเดือน 40,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดทำงานที่เซเว่นนะคะ มีการเติบโตตามตำแหน่งเพียง 15 ปี ก็สามารถสร้างเงิน 40,000 บาทต่อเดือนได้ค่ะ โซอี้ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะคะ ว่าสวัสดิการของพนักงานเซเว่นหรือสิทธิพิเศษอื่นๆ มีอะไรบ้างค่ะ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพโครงการเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยทุนการศึกษาพนักงานหรือบุตรประกันอุบัติเหตุประกันชีวิตสวัสดิการเงินยืมกรณีเจ็บป่วยที่เป็นคนไข้ในเงินช่วยเหลือกรณีวีรกรรมทานข้าวฟรีค่ารักษาพยาบาลสำหรับพนักงานประกันสุขภาพเงินช่วยเหลือกรณีมรณกรรมของเยี่ยมเจ็บป่วยในกรณีคนไข้ในสิทธิพิเศษต่างๆ
โอ้ยมากจริง ๆ เลยค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ZoeyDigitalShortcut ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตเกี่ยวเรื่อง Trend ธุรกิจเรื่อยๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ZoeyDigitalShortcut ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตเกี่ยวเรื่อง Trend ธุรกิจเรื่อยๆค่ะ